คนไทยเรียกว่าไทเก๊กกันนะฮะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะเก๊กนี่ไม่ใช่เก๊กหล่อนะครับแล้วก็ไม่ใช่เก๊กฮวยด้วยนะฮะแต่เป็นไทเก๊กครับไทจีก็คือ ไทเก๊กพูดไปแล้วเต้าเจี้ยว ไม่ได้หมายถึงเต้าเจี้ยวที่เราใช้กินกันนะฮะ ผู้ชายเนี่ยจะอยู่โดยไม่มีผู้หญิงได้ไหมผมอยู่ไม่ได้นะครับ แล้วถ้ามีกลางวันตลอดเลยได้ไหมล่ะครับไม่ได้ครับมันก็ร้อนตายสิฮะ食物นี่คือของกินเราจะไม่ใช้ว่า我去找食物คนจะเข้าใจว่าท่านเนี่ยออกไปล่า
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็น รายการภาษาจีนง่ายๆพูดคุยสบายๆที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการและผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆเคยเห็นภาพนี้ไหมครับ ผมเชื่อแน่ว่าคงจะเคยเห็นตาม ตลาดตามศาลเจ้าตาม รอยสักก็มีนะฮะบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรก็สักลงไปแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเท่ดีนะฮะอันนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ไทจีถู คนไทยเรียกว่าไทเก๊กกันนะฮะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะเก๊กนี่ไม่ใช่เก๊กหล่อนะครับแล้วก็ไม่ใช่เก๊กฮวยด้วยนะฮะแต่เป็นไทเก๊กครับไทจีถูคำว่าถูแปลว่าภาพวาด นะฮะไทจีก็คือ ไทเก๊กพูดไปแล้วนะฮะเห็นได้ที่ไหนอีก ศาลเจ้าวัดจีนโรงเจเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวนี่หมายถึงศาสนาเต่านะครับไม่ได้หมายถึง เต้าเจี้ยวที่เราใช้กินกันนะฮะเพราะคำว่าเต้าเนี่ยนะฮะคนไทยจะเรียกว่าออกเสียงเป็นเต๋าแต่ว่าในสำเนียงกลางต้องออกเสียงว่าเต้าส่วนเจี้ยวนี่ก็หมายถึงความเชื่อหลักคำสอนเพราะนั้นเต้าเจี้ยวจึงหมายถึงลัทธิเต๋าเห็นได้ในปากว่านะครับปากว่าก็คือรูปยัน8ทิศนะฮะก็ของ สัญลักษณ์ของลัทธิเต๋าอีกแหละ เส้น นะฮะ ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะครับหมายถึง หลักการดำเนินชีวิตแบบเซนครับก็จะใช้ โลโก้นี้เช่นกัน 它们颜色不同，形状却是一模一样啊。颜色คืออะไร สีครับสีสันเขาเรียกว่า颜色หรือจะเรียกแค่เซอร์เฉยๆก็ได้ไม่ใช่เซอร์ซานะฮะ ส่วน形状เนี่ย จะหมายถึงรูปร่างนะสีไม่เหมือนกัน不同的颜色แต่ว่ารูปร่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะโดเป๊ะเชะเลยแสดงให้เห็นถึงอะไรครับในสองโซนนี้นะฮะในดำมีขาวในขาวมีจุดดำ คนจีนนี่มีความเชื่อตั้งแต่เรื่องของการสร้างโลกเลยทีเดียวนะครับว่า世界是由阴和阳组成的นะโลกใบนี้เนี่ย ประกอบไปด้วยธาตุหยินและธาตุหยางนะครับ阴是代表寒的阳是代表热的นะยินเนี่ยเรียกว่าหยินเป็นตัวแทนของความเย็น ความมืด นะครับหยาง是代表热的เป็นตัวแทนของความร้อน ความสว่าง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาดูคู่ตรงข้ามกัน阴和阳是表示相对的นะครับคำว่า相对นี่คือเป็นคู่ตรงข้ามกันนะฮะไม่ใช่ตุยเซียงนะครับถ้าตุยเซียงนี่คือ คู่ชีวิต นะครับแต่นี่หมายถึงเซียงตุ้ยเป็นคู่ตรงข้ามกันเช่น男女ผู้ชาย ผู้หญิง ไปเฮสีขาวสีดำ热寒ความร้อนความเย็นเทียนตี้ท้องฟ้า พื้นดิน คู่ตรงข้ามกันใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะอยู่แบบโดดเดี่ยวได้世界万物都不能单独的存在นะครับคำว่า世界万物世界คือโลก万物เนี่ยคำว่า万หมายถึงหมื่น物หมายถึง สิ่งเพราะนั้น万物จึงหมายถึงสรรพสิ่ง世界万物สรรพสิ่งต่างๆในโลกไม่สามารถที่จะอยู่เดี่ยวๆได้都不能单独的都是必须有相对的นะมีคู่ตรงข้ามเสมอหรือพูดง่ายๆก็คือไอ้จุดสองจุดบนพื้นที่ที่เป็นคู่ตรงข้ามกันเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่า世界万物都没有绝对的ไม่มีสิ่งใดในโลกที่สมบูรณ์แบบคำว่า绝对ก็คือ100% 100%นะ十全十美ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ตรงข้ามกันนะครับ但是他们又是互相依靠的แต่ว่ากลับต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะฮะ依靠นี่ก็คือ rely on นะฮะพึ่งพานะคู่เชียงคือซึ่งกันและกัน ผู้ชายเนี่ยจะอยู่โดยไม่มีผู้หญิงได้ไหมผมอยู่ไม่ได้นะครับ ตำรวจเนี่ยจะอยู่โดยไม่มีผู้ร้ายได้ไหม ก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะอะไรฮะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย คนก็จะไม่รู้ว่ามีตำรวจแล้วดียังไงต้องให้มีผู้ร้ายอยู่ต่อไปไงล่ะฮะถ้าไม่งั้นเนี่ยผู้คนก็จะไม่เห็นความดีของตำรวจพูดง่ายๆนะครับ如果没有黑夜就感受不到白天的光亮คำว่า黑夜เนี่ยก็คือค่ำคืนอันมืดมนถ้าหากว่าเราไม่มีค่ำคืนอันมืดมนเนี่ยนะ人家就会感受不到ก็จะไม่สามารถรู้สึกได้ ถึง白天的光亮ถึงความ สว่างสุขใสในตอนกลางวันเนี่ยว่ามัน สดใสขนาดไหนเพราะนั้นโลกนี้มันจึงต้องมีตัวเปรียบเทียบไงล่ะฮะ แล้วถ้ามีกลางวันตลอดเลยได้ไหมล่ะครับไม่ได้ครับมันก็ร้อนตายสิฮะมันก็ต้องมีกลางคืนเข้ามาบ้างเพื่อสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้这个想法影响了中国人的文化ความคิดนี้เนี่ยนะฮะความคิดคือเสียงฝ่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์ไปถึงฝังรากไปในการดำเนินชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมของคนจีน文化นี่คือวัฒนธรรมผมยกตัวอย่างนะครับเรื่องของจงอีการแพทย์แผนจีนก็ได้ นะฮะ人的体质和食物的性质คือร่างกายของมนุษย์กับธาตุของอาหาร นะ คืออาหารเนี่ย分成寒热นะ寒的ก็คือ食物的性质พูดง่ายๆคือ ลักษณะของอาหารจะมีแบบเย็นแล้วก็แบบร้อน นะฮะ寒的和热的ในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงอุณหภูมิของอาหารนะครับ ถ้าอุณหภูมิของอาหารนะ这个是热的这个是凉的นะนี่ก็是冰的冰ก็คือแบบเย็นแบบเป็นน้ำแข็งเลยแต่ในที่นี้หมายถึงว่า ตัวของ พลังในตัวอาหารเนี่ยมันมีอยู่แล้วผมยกตัวอย่างในวัฒนธรรมตะวันตกมีไหมมีครับ คนฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะมองอะไรนี่เห็นเป็นเพศเลยนะฮะเก้าอี้ รถยนต์โคมไฟคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือนะฮะทุกอย่างมีแบ่งเพศหมดคนจีนนะครับ มองสิ่งของเนี่ยไม่มีเพศนะฮะแต่คนจีนเป็นชนชาติที่โฟกัสไปในเรื่องของกินครับเพราะฉะนั้นนะฮะของกินเนี่ยแบ่งออกเป็นของร้อนกับของ เย็นนะฮะซึ่ง แพทย์แผนจีนเนี่ยเชื่อว่า如果你吃与身体配合的食物就可以治病นะฮะถ้าหากว่าท่านกินอะไรที่มันเหมาะกับร่างกายของท่านเนี่ย可以治病又健康对身体很健康และสามารถที่จะ治病คือรักษาโรคได้แล้วก็ยังทำให้ท่านนั้นเจียนคังคิงเกียแข็งแรงอีกด้วยนะครับคือร่างกายของแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันสมมุติว่าถ้าหากว่าท่านเนี่ยนะครับ如果你的身体是寒性的人ท่านเป็นคนที่มีธาตุเย็นไม่ใช่คนเลือดเย็นนะฮะ你就不适合吃寒性的食物ท่านไม่ควรที่จะทานของเย็น รวมไปถึงของที่มีธาตุเย็นด้วยก็จะยิ่งไปกันใหญ่นะฮะ如果你身体是热性的人那你就更不应该吃热性的食物ยิ่งหากว่าท่านเป็นคนตัวร้อน ไม่ได้หมายถึงไม่สบายนะครับ ไม่ได้หมายถึงคนใจร้อนด้วยนะฮะหมายถึงคนที่มีธาตุร้อนอยู่แล้วเนี่ยยิ่งไม่ควรที่จะทานของร้อนเข้าไปใหญ่ของร้อนนี่เช่นอะไรฮะ ผมยกตัวอย่างนะทุเรียน มะม่วง ลำไย เนื้อวัวเนื้อแพะหรือแบบอะไรที่มันกินแล้วร้อนในที่吃了上火的东西如果你那个身体是热性的体质你就更不应该吃คือท่านเป็นคนที่มีธาตุร้อนเยอะอยู่แล้วก็ยิ่งไม่ควรทานของร้อนพอทานเข้าไปปุ๊บท่านก็จะร้อนในแล้วก็จะมีสิวขึ้นจะเจ็บคอนะฮะส่วนร่างกายของท่านจะเป็นอย่างไรนั้นผมไม่อาจจะทราบได้นะต้องไปหาหมอจีนแล้วก็เขาก็จะแมะดูแล้วเขาก็จะดูลิ้นของท่านแล้วเขาก็จะดูตาของท่านนะว่าท่านเนี่ย เป็นคนยังไงกันแน่แสดงให้เห็นว่าอะไรครับความเป็นหยินหยาง นะฮะหยินเนี่ยคือตัวแทนผู้หญิงหยางนี่คือตัวแทนผู้ชายนะครับได้ถ่ายทอดเข้าไปอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างของคนจีนนะฮะแสดงให้เห็นถึงความสมดุลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยอย่าสุดโต่ง คือต้องผสมผสานกลมเกลียวกันนะแม้ว่าจะเป็นคู่ตรงข้ามกันแต่ว่าก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันและสรรพสิ่งบนโลกใบนี้世界万物没有任何一个东西是单独的是绝对的ไม่มีสิ่งใดบนโลกที่อยู่ได้อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีคู่ไม่มีอะไรมาส่งเสริมกัน但是中性食物所有人都可以吃นะจงนี่คืออะไรกลาง中性食物食物นี่คือของกินนะครับแต่เราจะไม่ใช้อารมณ์แบบว่าสมมติถ้าถามว่าเฮ้ยคุณไปไหนเราจะไม่ใช้ว่า我去找食物จะเหมือนกับเราจะออกไป ล่าเนื้อหาของกินไม่ใช่นะครับ ทีนี้中性食物คืออะไรคืออาหารที่ อ๋อไม่ใช่ผมนึกออกแล้ว ถ้าท่านใช้คำว่า我去找食物เนี่ย จะกลายเป็นท่านออกไปหาอาหาร นะครับแต่ท่านต้องใช้คำว่า我去找吃的นะฉันออกไปหาของกิน吃的แค่นี้ก็พอละ吃的คือของกินถ้า食物นี่คืออาหารนะครับคนจะเข้าใจว่าท่านเนี่ยออกไปล่า อย่างนี้จงชิ่งคืออาหารที่มี ความเป็นกลางคือมีความยุติธรรมนะครับ คนที่มีธาตุร้อนเยอะก็ทานได้คนที่เป็นธาตุเย็นมากก็ทานได้คนธาตุร้อนธาตุเย็นต่างกันยังไงนะครับตามความรู้ของผมเนี่ยนะฮะคือ คนธาตุร้อนก็จะเป็นคนที่ร้อนในง่าย นะความดันสูง เลือดขึ้นหน้าง่ายสิวขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะร้อนในง่ายแต่คนที่เป็นธาตุเย็นล่ะครับคนที่เป็นธาตุเย็นจะตรงกันข้ามกันนะฮะ คือแบบ ซีดๆความดันต่ำแล้วก็เนื้อตัวเย็นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคนที่มีธาตุร้อนมากจึงต้องกินอาหารที่มีธาตุเย็นเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยเย็นลงส่วนคนที่มีธาตุเย็นเนี่ยก็ต้องกินอาหารที่มีธาตุร้อนเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นเลือดลมไหลเวียนดีขึ้นมีพลังชี่มากขึ้นนี่ไงคือคนจีนเนี่ยได้นำการปรับเอาหลักการของหยินหยางเนี่ยเข้ามาใช้ อยู่ในชีวิตประจำวันจริงๆเลยนะครับแล้วเช่นการรำมวยไทเก๊กเนี่ยนะฮะ ทุกเพศทุกวัยนะครับ男女老少都可以练太极，是对身体非常健康。คือเขาออกแบบมาให้แบบว่ายังไงอะ เนิบเนิบ นุ่มนุ่ม นะฮะ是软的นะฮะเป็นการออกกำลังกายที่ดีต่อทุกเพศทุกวัยไม่ใช่ศาสตร์การต่อสู้ที่แบบ โอ้โหแบบ แข็งกร้าวนะฮะโอเคนะพอแล้วนะเวลาหมดแล้วนะครับ今天的节目到此结束下周同一时间不见不散สำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ